สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปศึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ จากหน่วยงานต่างๆ นะลำดับเดียวนะครับผม วันนี้ออฟมีรถมานำเสนอลูกค้าหนึ่งคันนะ คันนี้ออฟบอกเลยว่าสวยมากเลยนะครับ นะครับสำหรับเจ้า Toyota นะครับ เป็น Altis Hybrid นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นตัวมิดนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีเป็นสีเทาฟ้านะ ถ้าเรียกกันนะครับ แต่ในเล่มลงลงเป็นสีเทานะครับ ลูกค้าแต่ถ้าเรามองอย่างเงี้ย มันจะออกเป็นเทาอมฟ้านะครับ คันนี้เอาบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นรถ โรงใหม่นะครับ เข้าใหม่นะ ซึ่งตัวนี้ ต้องขออภัยลูกค้านิดนึงนะครับ เพราะว่าออฟอ่ะไม่ได้เบิกกุญแจมานะครับ แต่คันนี้ก็คือทราบเลขไมล์แล้วก็รวมถึงราคาแล้วนะครับ แล้วก็เลยรีบไลฟ์นะครับนะครับ ให้ลูกค้าดูก่อนนะเนี่ยครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ ดูไฟอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ไฟเป็นอ่าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะครับ ไม่มีตัวไฟตัดหมอกนะนี่ นะครับ สวยๆนะครับ มีอ่าตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปนิ่งด้วย แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าสนใจก็สามารถขอนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมได้นะ อ่ะไปดูภายในกันสักเล็กน้อยนะครับ นี่ บอกเลยว่าสวยๆแบบนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ หกหมื่นสามพัน นะครับ หกหมื่นสามพัน นิดๆนะครับ หกหมื่นสามพัน นะครับ เป็นเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดด้วย ด้ายสีขาวนะครับ นี่เป็นเบาะทรงแบบ ปีกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นพวกจะได้กระชับนะครับกับ สรีระนะครับ เป็น เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้านะครับ นี่ ถอยหลังนะครับ แล้วก็ ตัวด้านหลังนะครับ รวมไปถึงฝั่งตัวนี้ก็จะปรับให้เข้ารูปกับ สรีระก็คือด้านหลังของลูกค้านะครับ ในส่วนของหลังนะ นะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้อาร์มกุญแจมานะ แต่ต้องรีบถ่ายนะครับ เพราะว่ารถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานจริงๆนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ มีตำหนิตรงนี้นะ ตำหนิตรงนี้นี่ ที่เป็นพวงมาลัยร่อนนิดนึงนะ ยังไงเดี๋ยวออฟลองลองเช็คว่าสามารถเก็บงานเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้ไหมนะครับ นี่รวมไปถึงตรงนี้ครับ มี มัลติฟังก์ชันก็คือ ปรับนะครับ ในส่วนของวิทยุนะครับ ปรับโหมดปรับ บลูทูธนะครับ รวมไปถึงนะครับ ปรับความดังนะครับของวิทยุนะครับ นี่ แต่คันนี้เลขไมล์หกหมื่นสามพันนะ ไมล์แท้แน่นอนครับ การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะ เพราะว่าเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ ในระหว่างที่เช่าเนี่ยก็ เข้าเช็คระยะที่ศูนย์นะครับ นี่ หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับ แอร์ออโต้นะครับ อ่า เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีโหมดนะครับ แล้วก็เบรกโฮนะครับ มีโหมด อี วี โหมด แล้วก็ Drive โหมดนะครับ รวมไปถึงแท่นชาร์จ wireless นะครับ ถ้ามือถือของลูกค้านะครับ รุ่นนั้นเนี่ย อ่า ใช้ อ่า wireless charging นะครับ MagSafe พวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะ แต่ถ้าเคสมันหนาเกินไปอาจจะต้องถอดเคสนะครับ แต่ถ้าเป็นเคสที่มันเป็นเคส MagSafe อะครับ สามารถที่จะใช้อ่า wireless charging ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็เป็น push start นะครับผม แบบนี้เลย ฟิล์มยังสวยๆแบบนี้นะเออ นะครับ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ ออโต้ด้านเดียวนะครับ ฝั่งคนขับนะครับผม ตัวกระจกเนี่ยสามารถพับออโต้ได้นะ เราสามารถปรับออโต้ได้ ด้านหลังเบาะกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะครับ เบาะกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะครับ มีพนักเท้าแขนด้านหลัง รวมไปถึงที่วางแก้วน้ำด้านหลังนะครับสำหรับความสะดวกสบายกับลูกค้าด้านหลังนะฮะ มีแอร์ตอนหลังให้แล้วนะครับ คันนี้มีแอร์ตอนหลังให้แล้วนะครับ ปี สิบเก้า นะครับไฮบริดนะครับ ตัวมิดนะ ผ้าหลังคาเป็นสีเทานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้สวยจริงๆ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะ นี่ครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีตกแต่งเครื่องยนต์ไม่มีดัดแปลงนะครับ สวยๆเลยนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ครับ ไม่มีถูกถอดเลยนะครับ ซีลยาแนวเดิมเลย นะครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานหมดนะมกนะครับ พวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คของฝากระโปรงเดิมหมดปกติเลยนะครับ นี่ น็อตเดิมๆไม่มีถูกแกะนะครับ ไม่ผ่านมือช่างคนไหนมาก่อนนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะ นี่ครับ ดูคานนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เดิมๆโรงงานน็อตไม่มีขยับนะ หัวน็อตไม่มีล้มนะครับผมนี่ครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับ เดิมๆโรงงานไม่มีล้มนะ สวยจริงๆนะครับ ก็ยังมีตำหนิตรงนี้นะ มีตำหนิแต่ว่าเดี๋ยวต้องเก็บงานให้ลูกค้านะครับ มีตำหนิที่ออฟเห็นก็คือตัวจะในส่วนของกันชนอ่าหน้าขวานะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโครงสร้างเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีครูดมานะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันอาจจะ เตี้ยนะครับ แล้วก็จะมีแบบเวลาเราไปจอดเซเว่นเซเว่นนะครับ มีตัวหนงตัวหนอนนะครับ บางทีเราเข้าจอดลึกเกินไปหรือว่าอ่ากะระยะนะครับ ไม่พ้นนิดนึงนะครับ ไม่มีส่วนนะครับ ที่จะส่งผลกับตัวโครงสร้างรถนะ ยางนะครับ ยางเป็นขนาด สองศูนย์ห้า นะครับ ห้าห้า ขอบ สิบหก นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆ แบบนี้นะ เดี๋ยวออฟเช็คปีให้นะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเช็คปียางให้แต่ว่าดอกยางยังเหลือเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีรอยลงล้อแม็กเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ครับ มีรอยล้อแม็กด้าน หน้าขวานะครับ เล็กน้อย นี่ด้านหลังนะครับไม่มีเลยนะครับ รอยล้อนะครับ ล้อเนี่ยจะมีอยู่ตรงอ่าพูดนิดนึงนะครับ ตรงที่ออฟได้ชี้ให้ดูเมื่อกี้เป็นอ่าล้อหน้าขวานะ โดยรวมแล้วรถสวยสมบูรณ์นะ แล้วก็ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่เลยนะครับ แล้วก็ เลขไมล์น้อยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Altis Hybrid ปี สิบเก้า ตัวมิด นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่นสามพัน อ่านิดๆนะครับ หกหมื่นสามพัน นิดๆนะครับ หกหมื่นสามพัน หลักสิบนะครับ หลักสิบกิโลนะครับ ก็เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้สวยๆแบบนี้นะครับ ไมล์น้อยแบบนี้นะครับ ต้องรีบแล้วนะครับ รถของออฟนี่การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะ โอเค ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รบกวนติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะ จะได้ออฟส่งวิดีโอเพิ่มเติม วิดีโอคอลคุยกันรวมไปถึงอ่าส่ง รูปภาพนิ่งไปให้พิจารณาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเค คันนี้นะเอาบอกเลยว่า ไม่รีบไม่ได้แน่นอนสำหรับลูกค้าที่หาตัว Toyota Hybrid นะครับ ที่เป็น Altis หนึ่งจุดแปด นะครับ อันนี้ราคานี้เลยนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ท่านใดสนใจก็ add ไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ หรือนัดหมายเข้ามาดูรถได้เลย เดี๋ยวออฟส่ง location ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวออฟเจอรถสวยๆ ราคาดีๆนะครับ ไมล์น้อยๆนะครับ เดี๋ยวออฟจะรีวิวให้อีกเพิ่มเติมเลยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Altis Hybrid หนึ่งจุดแปด คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ